อธิบดีกรมราชทัณฑ์และก็กรมราชทัณฑ์ด้วยค่ะ
พอดี พอดีท่านอธิบดีติดภารกิจกระทันหัน
ค่ะ
นะครับไม่อยู่วันนี้
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ไปโรงเรียนตั้งเมื่อวานเลย
ค่ะ ดิฉัน มากราบขออภัย
ครับ
นะคะในสิ่งที่ดิฉันได้ เป็นผู้วิเคราะห์ข่าวในรายการแฉที่เขาเชิญดิฉันไปเป็นแขกรับเชิญ ถ้ามีสิ่งใดที่ดิฉันละเมิด กับกรมราชทัณฑ์ท่านอธิบดีหรือว่าท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และก็กรมราชทัณฑ์ด้วยค่ะ
พอดี พอดีท่านอธิบดีติดภารกิจกระทันหัน
ค่ะ
นะครับไม่อยู่วันนี้
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ไปโรงเรียนตั้งเมื่อวานเลย
ค่ะ ดิฉัน มากราบขออภัย
ครับ
นะคะในสิ่งที่ดิฉันได้ เป็นผู้วิเคราะห์ข่าวในรายการแฉที่เขาเชิญดิฉันไปเป็นแขกรับเชิญ ถ้ามีสิ่งใดที่ดิฉันละเมิด กับกรมราชทัณฑ์ท่านอธิบดีหรือว่าท่านรองอธิบดีหรือว่าข้าราชการในกรมราชทัณฑ์ทั้งหมดดิฉันกราบขออภัยจริงๆค่ะมิได้มีเจตนาเป็นการ ดำเนินการข่าวไปแบบตามทำนองของธรรมค่ะท่านค่ะ
ก็ ในนามของกรมราชทัณฑ์นะครับเดี๋ยวผมก็จะนำเรียนข้อความนี้ให้ท่านอธิบดีทราบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะงั้นงั้นดิฉันลาเลยนะคะท่านขอบพระคุณท่านที่
ครับ ขอบพระคุณครับ
เมตตาให้เกียรติให้พบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับผมครับ